ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมนะฮะวันนี้ผมจะมาสอนเข้าดันใน map Fruit Warrior กันนะครับผมซึ่งบางคนก็ยังไม่รู้วิธีการเข้าดันนะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนละกันโอเคนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเราไปลุยกันเลยดีกว่า let's go ร้าน KINGNONKDSHOP ร้านขายรหัสไก่ตัน Blox Fruits และไก่ตันเผ่า V4 ราคาถูกแถมมีสุ่มไก่ตันเผ่า V4 ไม่มีเกลืออย่างแน่นอนได้จริงคุ้มจริงนะครับผมต้องร้าน KINGNONKDSHOP เลย ก็โอเคนะครับผมขั้นตอนแรกนะครับผมทุกคนต้องมี fragment ก่อนนะครับนี่เลยครับผม fragment มันมี fragment หนึ่ง fragment สอง fragment สาม fragment สี่นะครับผมแต่ละ fragment นี้หา fragment แต่ละอย่างนี้หาแตกต่างกันนะครับผมอย่างเช่น fragment หนึ่งหาได้จากบอสลิงที่เกาะ jungle นะครับผม fragment สองหาได้จากบอสเยติที่เกาะ snow นะครับผมเกาะหิมะนั่นแหละฮะแล้วก็ fragment สามนะครับหาได้จากบอสอนุบิสนะครับผมที่เกาะทะเลทรายแล้วก็ fragment สี่นะครับหาได้จากบอสเกาะ sky นะครับผมนี่เลยอยู่ตรงนี้เลยนะฮะอัตราการ drop ก็ยากเลยนะครับผมยากมากกว่าจะได้ครบอย่างนี้นะกว่าจะได้ครบแบบทุกอันนะบางอันก็นี่ครับผมผมได้ fragment สามมาสองอันประมาณนี้ครับผมโอเคนะครับผมต่อไปถ้าทุกคนได้ fragment ครบแล้วนะฮะให้ทุกคนเดินขึ้นมาตรงนี้เลยนะฮะ ตรงนี้เลยนะครับ อ่าจะเจอ เอ็น พี ซี ตรงนี้ให้เราคุยกับเขาเลยนะฮะ เอ็น พี ซี ตัวนี้เนี่ยเขาจะทำกุญแจให้เรานะถ้าเรามี fragment ครบนี่ประมาณนี้เลยนะฮะนี่เลยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็น bug ทางเกมเนาะเนี่ยมันไม่มันไม่ <laughs> มันไม่หายทุกคนมันเป็น bug ของทางเกมแต่ก็ดีฮะนี่ครับผมรูปร่างหน้าตากุญแจนะ Desert Key มานี้เลยฮะเป็นคีย์การ์ดมากกว่าปะเนี่ย <laughs> โอเคนะครับผมแล้วเราก็ไปที่เกาะทะเลทรายนะครับผมโอเคผมก็มาถึงเกาะทะเลทรายกันแล้วนะก็ให้ทุกคนขึ้นมาตรงนี้เลยนะครับผมให้ทุกคนวิ่งมาเลยนะฮะอันนี้ผมจะบินมาแล้วกันเพราะว่าผมมีผลแสงเนาะจะได้ไวๆขึ้นไปเลยนะครับผมมันอยู่ตรง หลังอนุบิสนะฮะ นี่เลยเลยมาอีก อยู่ตรงหลังพีระมิดนี่เลยนะ ว่าจะเป็นแบบว่ามันจะเนียนๆนิดนึงนะอันเนี้ยนี่ตรงนี้นะครับผม ตรงกลางช่องนี้เลยนะ นี่ทุกคนเดินเข้ามาจะมีลิฟต์ตรงนี้นะครับผมให้เราลงไปเลย อ่าพาเราลงมาเราก็เอากุญแจนะครับผมไปเปิดนะครับผมตรงนี้เลยนะฮะ เนี่ยผมให้เราถือคีย์การ์ดแล้วก็กด E ได้เลยนะฮะนี่เลย มาแล้วก่อนที่จะไปตีนะครับผมก็ขอเตือนไว้ก่อนนะทุกคนต้องมีแบบว่าเพื่อนมาตีด้วยนะครับผมเพราะว่าบอสตัวนี้นี่มันโหดมากเลยนะฮะนี่เลยครับผมเลเวล สองพันหนึ่งร้อย อุ๊ยมันมันตีผมสองทีเกือบครึ่งหลอดอะทุกคน อืม ทุกคนว่าผมทุกคนว่า ผมโซโล่มันได้ไหม ผมต้องพยายามสแปมระยะไกลแบบทุกคน โอ้ ใครมันจะไปสู้ได้วะทุกคนบอกเลยนะว่าคนเดียวไม่ไหวแน่นอนนะฮะอันนี้ผมแบบว่ามีมีค้อนด้วยนะเนี่ยยังไม่ไหวทุกคนเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราลองไปใหม่ดูเดี๋ยวเราลองโซโล่ใหม่ดิมันต้องไหวดิวะคนเดียวอะมาดิมานี่ เอ่อมันต้องสแปมระยะไกลว่ะทุกคนนี่นะ ปึ๊บ skill มา skill กลับว่ะ ไม่ได้ว่ะทุกคนไม่ได้ ไม่ได้เลยไม่ได้เลยนี่ ไม่ได้เลยว่ะ อือหือ ไม่ได้ทุกคนไม่ได้ ไม่ไหวไม่ไหวนะถ้าใครจะลงดันก็หาเพื่อนลงดันด้วยนะเพราะว่าคนเดียวไม่ไหวแน่นอนนะครับผมโอเคนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยละกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับใครอยากซื้อไก่ตัน Blox Fruits ก็ร้าน KINGNONKDSHOP ใต้ล่างคลิปเลยนะครับผมโอเคนะครับผมบ๊ายบาย